หน่อยค่ะเป็นไงแม่เฮ็ดหยังอยู่อยู่นี่
โอ้กำลังแพ็คเหรียญ
อายกให้ดูหน่อยค่ะ
ข้อยเมียจากเด้อบัดนี้เด้อ
เหรียญจริงหรือเปล่าไปถึงแล้วเหรอยกยกให้ดูสิแม่
ก็บ่จริงจังไดล่ะเอา
<laughs> เออ
ทำไมยังคือมาอยู่ดี
ไปถึงแล้วเหรียญไปถึงแล้วเออ
คือมาอยู่ดี
นี่แพ็คมือนี่โอ้โหนี่เด้อเฮ็ดแบบไหนนี่มันจะสั่น
เออ
เนี่ย
เนี่ยแต่ก็บ่สัตว์แม่นบ่
ไอ้เบอร์โทร เด้อเบอร์โทรนั่นน่ะ
เบอร์โทรยังไงแม่เบอร์โทรผิดผู้ใดเขียนสนะ
เบอร์โทรผู้ใดเพีย
เบอร์โทรไผ
หาบ่พ่อว่าสั่นนี่เฮ็ดแบบไหนนี่
เออ
ซองแบบนี้บ่
<laughs>
เฮ็ดหยังก็บ่เป็น
เนาะ อันเดียวกันนั่นละอันเดียวกันนั่นละนี่
อ่าค่ะ
ปาก
ของแท้เนาะแม่เนาะ ของแท้เหมือนกันค่ะ เออแท้เราไปพุ่น
โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้เบิ่งเบิ่งทะเบียนรถส่งน้ำเด้อ
ครับผม
เออ
เดี๋ยวเพิ่นสิมาส่งมื้ออื่นนี่ล่ะติ
โอ้ยเอามาตัวมืออื่นโอ้ยโอ้ยก็จะนอนหลับนาน ลองลองลองโทรไปถามดูทะเบียนยัง
เออ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจฮ้อนใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เอามาฟัง
ใจเย็นเย
เออ็
น
เออ
เอาผู้ใดอยากสร้างเหรียญนำมาคุณแม่สมพรก็ เรียนเชิญได้เนาะครับเนาะแม่เนาะ
จ้าบอกเบอร์โทรมาแน่เพิ่นมีบ่มีเบอร์โทรแล้วคนเฒ่าแล้วที่เพิ่นจดบ่บ่ทันนี่ให้เบอร์โทรอีกจักเทื่อแน่
อ่าอ่าค่ะแม่
โอ้ ครับผม
เดี๋ยวสิขึ้นสู้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นโซ่ให้รักแม่
อืม
เป็นโซ่ให้แน่ไอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจังไดจะฮู้เลขน้ำนี่เลขน้ำนี่
เออเดี๋ยว
อย่าใจฮ้อน
อ่า อ่าแม่หอมอยู่ทางโน้นอยู่
เอออย่าใจฮ้อนอย่าใจฮ้อนเพิ่นมาก่อน
เออ เออ เออ
สิถ่ายให้เบิ่งล่ะ แต่แต่อยู่ทางนี้ก็บ่ฮู้จักคือกันว่าเพิ่นสิเอาคันใดมาเพิ่นสิเอาคันมันสิออกคือว่าล่ะคือของแม่สมพรว่าหั่นล่ะ
เออ เออ เออ
เขาให้คักปานใดก็บ่เอาเว้ย
เออ เออ
สามสี่ตัวแม่สมพรคือออกคักโพด
เนาะ
เออ
โอ้ยจักบ่แม่เอ้ย
กระท่วงค่ะ ผู้กระท่วงคักโพดเนาะท่วงว่าคันสิมานี่ล่ะสิออกว่าซั่นแม่นคันนี้ล่ะ
เออ สามตัวครับ
คันเอาคันนี้มาก็แม่นละสี่ตัวทั้งหน้าก็แม่นสามตัวทั้งหลังก็แม่นปานหยังสิว่า
อืม ผมว่า มื้อนี้แอดมินเดินทางลงมานำเงิน มาถวายปู่เนาะครับเนาะมาถวายปู่ เงิน เอฟ ซี สายบุญ จาก ทุกภาคเนาะครับเนาะอ่าก็เลยนำมาแล้วก็อ่านหนังสือทางเจี๊ยบหนึ่งของหาเพิ่นคนอ่านแล้วก็เงินผูกแขนแหน่ เงินต่างๆเงินเลี้ยงปู่เงินเฮ็ดถนน
เลี้ยงปู
ถนนเออเพิ่นรวมกันมาล่ะเนาะเฮาจังแยกก็ได้ดอกพยายามเฮ็ด
หนทาง อ่าก็ร่วมกันเนาะครับเนาะ เออก็คือมอบให้อ่าให้แม่ครูเลย เนาะครับเนาะเพิ่นอ่าสิจัดแจงเองยามมื้อเช้าเข้าปลาอาหารอ่ากักเกิกเพิ่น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 สิจัดการเองเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่ครูสิจัดการให้ดอกค่ะ
อ่า ครับผมก็คือ
เพราะเพราะว่าหอหอประทับเขามันปิดอยู่เนาะค่ะแม่ครูเนาะ
เออมันปิดอยู่ช่วงนี้ก็เลยบ่ทันให้คนเข้ามาค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
คือมีหยังก็โทร
อืม
โทรมาค่ะ โทรมาเบอร์แม่ครูนี่ล่ะหรือว่า
อ่ะเบอร์แม่ครูบอกบอกอีกเทื่อเนี่ย
เอาเบอร์แม่ครูค่ะศูนย์หกสอง
ค่ะ
สี่สองสามสองค่ะเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม
ศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
อ่านะครับเนาะ
มีหยังก็โทรเข้ามาเด้อค่ะ เพราะว่า
อืม
คันบ่ทันได้รับก็โทรมาเรื่อยๆเพราะว่าสายมันสอนเนาะมันหลายผู้หลาย
อืม อืม
อัน เอฟ ซี ก็ได้หลายผู้หลายคนที่โทรมาก็ว่าห่าลางเที่ยก็สองอาทิตย์พุ่นเด้ว่าซั่นสองอาทิตย์จั่งได้คุยนำว่าซั่น
<laughs> เออ
ค่ะขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้ออยากรับทุกสายล่ะค่ะ
อืม
เพราะว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะ
ครับ
เวลาจำกัดห่าลางเที่ยผู้ผู้ลางคนโทรมาก็จะคุยโดนบ่ได้ค่ะ เพราะว่า
อืม
มันต้องรอสายรอสายรอสายนั่นค่ะ
อืม
นี่ล่ะค่ะก็มีแต่คนอยากร่วมทำบุญนำเนาะเพิ่นมีโชคเพิ่นว่าเพิ่นมีโชคมีหมานำปู่เพิ่นก็อยากร่วมบุญนำผู้ละคนก็ซอยสร้างถนนแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ผู้ละคนก็ซอยสร้างทางวัด
ผม เอ่อ
พญานาค
เออทางวัดทางพญานาคนั่นล่ะสร้างพญานาค
อ่า อืม
แม่ครูก็สิแบ่งสรรปันส่วนนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
ตามที่เห็นสมควรอันใดขาดอันใดเกินก็สิจัดการให้แล้วก็อาหารการกินปู่แล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาเนาะ
อืม ครับ
แม่ครูก็สิจัดให้ยามช่วงเช้าเด้อค่ะเด้อเพิ่นได้รับอยู่ดอกฮู้จักอยู่รายชื่ออิหยังเกียบก็อ่านให้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ
นั่นล่ะเพิ่นฝากมาทางไกลทางไกลแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้
ครับผม
อเอฟ ซี สุผู้สุคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันได้ช่วยสร้างทางพุทธศาสนาสร้างถนนหนทางช่วยกันเป็นสายบุญของปู่นั่นล่ะค่ะเพิ่นพาสร้างหยังเราก็สิได้สร้างเนาะไปมื้อนี้ก็ไปแม่ครูก็ไปวัดพุ่นล่ะ
ไปยังค่ะ
ไปวัดปู่เททอง
โอ
โอ้ค่ะ
ไป้ไปเบิ่งพญานาคเพิ่นอันนั้นแล้วโค้งเรียบร้อยแล้วงามงามองค์ให้ญ่พร้อมเด้กอดบ่หุ้ม
โอ
โอ้เดี๋ยว
<laughs> กอดบ่หุ้มพุ่นล่ะ
เออแล้วจะพา
โอ้
ค่ะ
เอฟ ซี ไปดู
เออจังพาเพิ่นไปเบิ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้เข้าโค้งคือคือนั่นแล้วล่ะเป็นเข้าเป็นโค้งแล้วเหลือ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็สิค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเนาะ
ครับผม
อืม
ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดเร็วอยู่ดอก
โอ้ก็ขึ้นโค้งแล้วเนาะค่ะ
ค่ะขึ้นโค้งแล้วค่ะทั้งสององค์เลยขึ้นโค้งทั้งสอง
โอ้สาธุ
อืม
องค์เรียบร้อย
ทั้งสององค์
ทั้งสององค์เลยค่ะ แล้วบัดนี้ก็เลยไปเห็นหอระฆังปู่บาดแปลกบัดนี้หอระฆังปู่อยู่ใกล้ๆกัน
อืม ว่า
อยู่ใกล้ๆกันน่ะบ่
ก็เลยเว้ากับปู่ปู่เดี๋ยวจั่งใดขอให้สร้างนี่แล้วก่อนประตูโขงปู่ก็บ่ทันได้มีงบ
อืม
แล้วก็หอระฆังเพิ่นมันก็แตกกันร้าวก็สิไปซ่อมแซมนั่นล่ะ
ครับ
หอระฆัง
บางเทื่อบางทีเราก็สิบ่ได้ม้างลงดอก
อืม
แต่ว่าก็สิได้ซ่อมแซมหลายอย่างอยู่หลังคาก็ร้าง
อืม <laughs>
<laughs> มีแต่แนวแต่ว่าก็ดีแล้วล่ะเฮาก็ช่วยกันสร้างปู่ก็บ่ละบ่ไล่ลูกหลานดอกเพิ่นพาสร้างมันก็สิค่อยได้ไปเรื่อยๆล่ะเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็บ่ตุ้มบาดเดียวนะคะค่อยเป็นค่อยไปเพิ่นว่าลูกหลานพ่อหลายคนค่อยเป็นค่อยไปเด้อลูกเอ้ยบุญคนมันมาบ่เท่ากันบุญศีลทาน บางเที่ยบางที่ช่วงนี้เฮาบ่ทันได้ช่วงหน้าเฮาอาจสิได้จั่งซี้นะก็ให้กำลังแรงใจ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนนั่นล่ะค่ะเพราะบางเทื่อบางทีแต่ผู้นั่งเฝ้านี่ก็บ่ได้ผู้ลางคนก็สิว่า เอาเป็นหยังคือบ่ได้คือกัน เออคือบอกอยู่ค่านั้นคือบอกตัวนี้แต่ว่าจะเอาไปซื้อตัวนี้จังซี่นะนี่ล่ะเพิ่นว่าบุญบุญไผบุญมันเนาะแม่ครูก็คือกันผู้ละคนโทรมาถามว่าเอาตัวเน้นๆรถแม่ครูเน้นให้แด่ซะแม่ครูก็เน้นเจ็ดหาแล้วค่ะเพราะแม่ครูมักเนาะ
<laughs> อ่า
<laughs> เจ็ดห้าเจ็ด
<laughs>
ปูปูว่า
สองห้าออกมันออกเจ็ดศูนย์มา
ปูว่าเจ็ดหลาย
เอ
เลขที่นั่นล่ะ
เนาะ
อ
นี่ล่ะอย่าให้แม่ครูเน้นก็ยังว่า
เออ
ยังว่าเบิ่งเอาเนาะติดตามตามช่องมหาเฮงเขาเกียบ
ครับผม
ทุกช็อต <laughs> มันจังสิเข้าใจ
อ่า อ่า
เออบ่แม่นว่าออกแล้วจังเว้าบ่แม่นเว้าแต่แรกๆพุ่นล่ะ
อืม อืม
เลขปู่ก็เว้าแต่แรกๆพุ่นล่ะพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ให้สร้างวันที่ห้า
อืม ครับผม
มาเฮงก็ขึ้นจอให้ห้าเจ็ดสอง
ครับ
ผู้ลงคนไปสองเจ็ดห้าเจ็ดสองห้าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเพิ่นก็ยังมาเว้าเรื่องรถแม่สมพร
ครับ
รถเสี่ยวคันใดมาฮับจังซี่เลขรถแม่สมพรก็อีหยังเจ็ดห้าสองเจ็ด
อืม รถรถไม่สับ
ครับ
ทั้งหน้าสาม
มาแม่ครู
อืม
ตัวกับเขาทั้งท้ายสามตัวกับเขาแต่ว่ามีแต่ว่า
อืม
อ๋อใช่ใช่
ซับกันอยู่ อืมซับกันอยู่ค่ะเจ็ดห้าสองเจ็ด
อืม อืม
หันว่าบ่แม่นก็ลองเขาไปเบิ่งใหม่ว่าแม่นบ่ว่าปู่ได้ทวงบ่
อืม
รถคันใด
อืม
รถคันของสมพรมาหับนั่นล่ะคันเรามาหับนั่นล่ะแม่นแล้วว่า
ครับผม
แล้วเราก็ทวงมหาเฮงแล้วก็เข้าไปเบิ่งในในคลิปของเจี๊ยบของมหาเฮงก็เห็นแม่นบ่
อืม ครับผม
ทางหน้ารถเจี๊ยบก็ห้าเจ็ดสองแม่นบ่
ครับผม
เนี่ย
ปู่มาเสือทางหน้านั่นล่ะ
ปูกับท่านน่ะ
นี่ล่ะให้เฮาฟังปู่เว้าเอาอย่ามาถามเน้นนำแม่ครูคันเน้นนำแม่ครูแม่ครูเน้นผิด
<laughs>
<laughs> แม่ครูเอาตามใจเจ้าของนั่นแหล้ว
เออ เออ
ถ้ามาเก็ตหาเก็ตสองก็เอาเก็ตหาเก็ตสองแล้วบ้านเลขที่เจ้าของนอนติ่งอยู่ก็บ่เอา
เออ เออ เออ
นี่จะเสียเอง
เออเสียเอกคาบหลายกับเจวันเบิ่ง
เออ เออ
อันคือแม่นหนูเบิ่งคลิปแม่หลายก็บ่จักว่าซั่น
เออ
เลขที่ออกว่าซั่นห้าเจ็ดศูนย์ว่าซั่นไอ้ไอ้วันก็ได้ คือแม่นฟังปู่เว้าแล้วคือแม่นหนูเก็บไปฝันว่าซั่นแต่ว่าเขาก็ซื้อหลายเด้
เออ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าแม่ครูก็ได้อยู่ได้ลอตเตอรี่อยู่แต่ก็บ่ถึงว่าได้หลายเนาะก็พอหอมปากหอมคอแล้วมันบ่ตัวเน้น
ครับ อืม
อันเน้นๆคันออกเจ็ดสองกับเจ็ดห้านี่โอ้ยบ่แม่นธรรมดาตื้อพอพี่ละ
อืม
<laughs> นี่ล่ะยังว่าอย่าให้แม่ครูเน้นเด้อบาดนี้ฟังตามคลิปเบิ่งตามคลิปตามปู่เว้านั่นล่ะเฮาก็เบิ่งเฮาก็พิจารณาเบิ่งเฮามักเฮาจังเอาบ่มักก็เบิ่งไปซื่อๆนี่ล่ะเฮาเฮาเฮามั่นใจความฝันเฮาเฮากับความฝันเฮา
ครับผม อ่า
อันนี้ก็ก็ขอฝากไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เออมันเบิ่งพอเป็นแนวทางบัดนี้เจี๊ยบก็สิผูกแขนผู้ใด
อืม
เออผูกแขนผูกแขน
แด่บัดนี้เพิ่นฝากมาผูกแขน
อืมเก็บอ่านนะครับเก็บผูกแม่คู่
เออ เออเอาผูกให้แม่ครูเนาะเพิ่นก็เออเอาอ่านไปแล้วค่ะ
อ่ารวมน้ำตน
สาธุเด้อผู้ใด มาร่วมทำบุญนำนี่ล่ะเพิ่นมาผูกคอต่อแขนให้แม่ครูก็ให้ขอให้เพิ่นเจริญเจริญเด้อ มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสาธุสาธุสาธุอันนี้ของแม่นาคที่นี่
ของแม่นาคด้วยค่ะเด้อของ
เออของแม่นาคน้อยเพิ่นฝากมาให้แม่นาคน้อยผูก
แม่นาคไปจานไปเลยแม่นาคแล้วก็มีมีคุณยาย
ถือจานไว้แม่นาค
มีคุณยายแซ่บเบอร์น้ำอยู่ด้วยค่ะ
<laughs>
เออของคุณยายแสบเบอร์นำบ่เออของแม่แสบเบอร์เด้อแม่แสบเบอร์สองพันว่าซั่นของ
แม่ครู่ สองพันบาทค่ะคุณ อ่าเพราะว่าให้
อืม
ผูกแขน
แม่นาคของแม่นาคน้อยห้าพันแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะนั่นล่ะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ก็ได้ที่เพิ่นมีน้ำใจเนาะเพิ่นก็กินกระทาน ให้ แม่นาคน้อยนำให้แม่แซ่บเวอร์นำผู้เพิ่นจัด
อืม อืม
ข้าวปลาอาหารซอยเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม อ่าครับผมตามนั้นนะครับเนาะเอา
อันนี้ถวายเอา
อ่า
อันนี้
ต้นเงินถวายปู่เนาะ
เดี๋ยว
จะได้
บัดนี้เนาะ
มหาเฮง
อ่าต้นเงินถวายปู่นะครับเนาะเอากลับมาเบิ่ง
ต้นเงินถวายปู่ก่อน
เป็นปู่สิว่าจังใด
อ่าปู่สิว่าจังได
เป็นลมทับมหาเฮงบ่
ว้ายปู่ติ
วันนี้สิลมทับมหาเฮงบ่เตี้ย
เออปู่สิทักว่าสามตัวหน้าให้สามตัวหลังอีกเนาะเนาะครับเนาะเอามาฟังไปนำกันนะครับเนาะ
อันเอาเอาบักเอาบักพร้าวไม่ปูจักหน่วยได้เป็นหยังเนี่ย
เดี๋ยว อืมนะครับเนาะ
ไปเอาบักพร้าวแล้วสถาน
เออ
ปูตาเราเรากินบักพร้าวเมื่อเช้านี้
เอ๊ะตามครับ
ก็รอเบิ่งเนาะปู่เพิ่นสิทักจังไดแน่นะครับเนาะพี่น้องเอารอติดตามไว้นำกันอืมอย่าถิ่มอย่าปากันกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้อ่าสำหรับผู้ใดสั่งจองเหรียญนะครับเด้อใจเย็นๆนะครับ ผมเนาะใจเย็นๆได้กันทุกคนแอดมินที่เขาไปตอบอ่าทักเองเนาะครับเนาะทักเข้ามาไว้แล้วก็แอดมินที่เขาไปซองเบิ่งอ่าเหรียญปู่ก็ได้เนาะปู่ฤาษีหลังแตกนะครับเด้อตามนั้นครับผมเอารอเบิ่งบรรยากาศกัน ปู่เพิ่นสิว่าจังไดสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ